สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ
พี่รอแป๊บนึงนะคะ
ลูกค้าส่งเครื่องมาเปลี่ยนจอนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Samsung A แปด Plus นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คเครื่องกันเลยนะคะ เช็คจอนะคะ นะคะจอ สัมผัสได้นะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ ต่อไปปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ
อร่อย
ต่อไปกล้องนะคะ กล้องหน้า กล้องหน้าใช้ได้นะคะ ต่อไปกล้องหลังนะ
เยี่ยมไหมคะ
น้องพลอยสภาพนี้ซ่อมได้ไหมเนี่ย
กล้องหลัง กล้องหลังใช้ได้นะคะ ต่อไปดูชาร์จนะคะ
เครื่องนี้เป็นรุ่นอะไรคะ
เรียวมีรุ่นอะไรจำไม่ได้
ดูชาร์จชาร์จเข้านะคะ
มีอะไรไหม
ต่อไปแฟลชนะคะ
นะเดี๋ยวหนูเช็ครุ่นก่อน
แฟลชใช้ได้นะคะ
มันหล่นหล่นจอไป
แล้วก็อันนี้ฝาหลังลูกค้าแตกมาอยู่แล้วนะคะ ซิม ซิมในเครื่องนี้นะคะ ใส่ซิมทางร้านไป เช็คลำโพงบนนะคะ ลำโพงบนได้ยิน เซ็นเซอร์ตอนโทรดับนะคะ ต่อไปลำโพงล่างนะคะ
เลิก เอส เอ็ม เอส ที่ถูกคิดเงิน เช่น ข่าว ดูดวง
ลำโพงล่างได้ยินนะคะ ปุ่มโฮมกดได้ ต่อไป Wi-Fi Wi-Fi ใช้ได้นะคะ ไปสแกนนิ้ว สแกนนิ้วได้นะคะ
เดี๋ยวหนูเช็คเครื่องแป๊บนึงนะ
สแกนใบหน้าลูกค้า ลงทะเบียนแล้วนะคะ ต่อไปไมค์นะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ต่อไปบันทึกเสียง เช็คบันทึกเสียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค เดี๋ยวฟัง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค บันทึกเสียงได้ยินนะคะ ต่อไปวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ วิดีโอกล้องหน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า บันทึกวิดีโอกล้องหน้า กล้องหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง
เครื่องนี้เป็น Realme ซีสาม ราคาเปลี่ยนจอจะอยู่ที่หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบค่ะ
บันทึกวิ
แล้วก็
ใช้ได้นะคะ
ถ้าจะทำได้วันพฤหัสนะคะ เพราะว่าอะไร
สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตนะคะ
ร้าน วันพุธ ใช่
สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลย
จอพันสี่
ใช่ค่ะพันสี่
นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด
ห้าสิบ
ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ
ถ้าจะทำต้องเครื่องไว้
ขอบคุณมากค่ะ